สวัสดีครับ ผมแอดมินเบสจาก ETR นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในตัวของ Basic Widget ที่ชื่อว่า Video Widget นะครับ เป็น Widget ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างวิดีโอในตัวเว็บไซต์ของเราได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ จะอยู่ในส่วนของ Basic เนาะก็แค่ลากแล้ววางเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของ Elementor นะฮะ ก็หลังจากที่เราวางมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอตัวอย่างมาให้นะครับ ตรงนี้ไปดูกันที่ด้านซ้ายมือนะครับ ตัว edit video ตรงนี้ในส่วนของ source เนี่ยเขาจะมีให้เลือกอยู่ สี่ สี่ อันด้วยกันนะครับ ว่าคุณต้องการจะดึงวิดีโอมาจากตรงไหน จาก YouTube Vimeo Dailymotion อันนี้ก็จากเว็บไซต์นะครับ เราก็เอา ยู อาร์ แอล มาวางไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นจาก Self Hosted ก็คือเป็นวิดีโอที่อยู่ในเว็บไซต์เรานะครับ อัปโหลดเราก็ทำการอัปโหลดลงเว็บไซต์นะครับ หรือว่าตรงนี้ external ยู อาร์ แอล ถ้าเกิดว่าเรามีวิดีโอจากภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ สาม ตัวนี้ เราสามารถใส่ ยู อาร์ แอล เองได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลองเอาเป็นวิดีโอจากของเราแล้วกันเนาะ ผมทำการอัปโหลดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ดีกว่า อ่ะ ทีนี้ในส่วนของฟังก์ชันถัดไป start time กับ end time เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้วิดีโอของเราอะครับ เริ่มเล่นเมื่อเวลากี่วินาที ผมบอกผมเริ่มที่ ห้า วินาที แล้วก็ไปจบสักที่ เจ็ด วินาทีแล้วกันนะครับทำการอัปเดตเนาะ ตัวนี้ก็ถ้าถ้าเราแสดงผลเนี่ย จะเห็นว่าวิดีโอเราจะเริ่มที่ ห้า วินาทีนะครับ ถ้าสั่งให้เล่นปุ๊บ เจ็ด วินาทีก็จบแล้ว วิดีโอก็จะหยุดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น option เป็น option เสริมตรงนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของ video option กันดีกว่า Video Option อันแรกคือ Auto Play Auto Play คือเราจะสั่งให้เมื่อหน้าเว็บเราโหลดปุ๊บวิดีโอเล่นเลยนะครับถ้าใครเคยเข้าเว็บไซต์ของ Elementor ตรงนี้นะฮะพอเราเข้าหน้าเว็บปุ๊บวิดีโอเขาก็จะเล่นเลยตัวนี้นะฮะตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นเป็นไฟล์พวกรูปภาพไฟล์ GIF ไฟล์อะไรพวกนี้แต่ว่าเป็นวิดีโอครับตรงนี้นะฮะอย่างอันนี้ผมเข้ามาปุ๊บมากันเล่นเลยนะครับแล้วก็ Play on mobile ตรงนี้ก็คือจะก็เหมือนกันเหมือน Auto Play ก็คือจะให้เล่นเลยหรือเปล่านะครับ แต่บนมือถือเท่านั้น mute mute เป็นการปิดเสียงนะครับ Loop ก็คือจะเล่นวนไปเรื่อยๆนะถ้าเข้าเว็บอ่า Elementor ตรงนี้ เขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆ โดยเป็นวิดีโอที่ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็จะเล่นวนอยู่อย่างเงี้ยนะให้เหมือนมันเป็นไฟล์รูปภาพเป็นไฟล์ GIF แต่จริงๆความจริงมันคือไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็ Player Control ปกติถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะมีปุ่ม ปุ่มหยุด ปุ่มเวลา ปุ่มอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราเอา Player Control ออกเนี่ย ก็จะไม่มีปุ่มอะไรให้มาควบคุมวิดีโอตัวนี้เลยนะฮะ เหมือนกันตัวนี้ นะ ก็ในส่วนของ download button ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปิด Player Player Control มาก่อน Download Button Button เนี่ยจะใช้ควบคู่กับ Player Control นะครับ พอคุณเอาเมาส์มาชี้ปุ๊บนี่มันจะเป็นตรงนี้ วิดีโอตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะครับกำหนดไว้ปล่อยให้ดาวน์โหลด แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใครดาวน์โหลดวิดีโอตัวนี้ก็ ก็ปิดปุ่มนี้ไปนะครับ ในส่วนถัดไป poster poster นี่จะเป็นภาพปกครับ ภาพปกใส่เข้ามาแล้วก็จะมีภาพปก เดี๋ยวผมขอปิด loop ก่อน Auto Player อ่ะนะครับ ก็จะเป็นภาพปกขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันตัวต่อไปก็คือ Image Overlay อันนี้ก็แนะนำนะ อ่าตัวนี้ผมบอกผม เดี๋ยวลองใส่ รูปภาพเข้าไปสิ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนภาพปกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ข้อดีของมันคืออ่ะอย่าง ผมปรับให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนรูปภาพมากกว่า นะครับ จะแสดงรูปภาพหน้าเต็มเลย แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของภาพปกมันจะแสดงขนาดที่ คงที่นะครับ ถ้าเราปรับเป็น สิบหกต่อเก้า อะไรพวกนี้มันก็จะ แสดง ขนาดที่คงที่ แล้วก็ในส่วนของ Play Icon ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดปิดปุ๊บ มันก็จะไม่มีไอคอนที่เป็นสามเหลี่ยมที่ปิด นะครับ แล้วก็ Lightbox ตัวนี้ก็เป็น option ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ Lightbox คืออะไร เดี๋ยวผมขอขอเปิด Play Icon มาแล้วก็ เป็น Lightbox เนาะ ตรงนี้ ปกติวิดีโอครับ ถ้าเราคลิกเล่นก็จะเล่นเลย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเราสั่งให้เป็น Lightbox คือเขาจะเป็น Pop up ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ถ้าเรา เลือกในส่วนของ Lightbox ตัวนี้นะครับ เมื่อเราไปที่แถบซ้ายเขาจะมี option Lightbox ขึ้นมานะครับอ่ะมาดูกันในส่วนของแถบซ้ายเลยดีกว่า ก็ถ้าผมปิด Image Overlay ไปก่อนนะครับ Option จะมีวิดีโอให้เลือกก็จะเลือกได้แค่ขนาดของวิดีโอนะครับ Aspect Ratio จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง สามต่อสอง หรืออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ Select Filter เป็นการกำหนดฟิลเตอร์ให้กับตัวตัววิดีโอของเรานะครับ แต่ตะกี้ผมบอกว่า เอา Image Overlay มาด้วย แล้วก็มี Option Lightbox ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี Option Lightbox ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ในส่วน Option ตรงนี้เราสามารถกำหนด Background ได้นะครับ ยู ไอ Color ยู ไอ Hover Color ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะลองไปปรับปรับเล่นกันดู นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Content Position อ่าอันนี้อ่าตรงนี้นะครับนะไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ผมอัปเดตปุ๊บก็ Lightbox ก็นะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะฮะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของของตัววิดีโอเนาะนะนะฮะก็ในส่วนของ widget วิดีโอเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะฮะในส่วนของ content กับแถบซ้ายก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นไปลองใช้งานดู แล้วก็ถ้าติดคำถามตรงไหนอะไรเงี้ยครับ สามารถสอบถามได้ที่ inbox ได้เลย หรือว่าจะสอบถามไว้ที่ข้อความข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินอ่านทุกข้อความอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปวิดีโอตัวต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ